กระบะ TRITON ขายให้ในราคาตัดเครื่องดีเซล จากปกติราคา170,000 180,000มื้อนี้ นะเอาไปในราคาตัดสด ราคาที่แบบว่ายังไม่ได้เฮ็ดสีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะตัดออกไปเพราะว่ารถมันหลายโพดนะมื้อนี้เอาไปในราคาพิเศษ 139,000 พอ ขายตามสภาพเด้อสียังบ่เฮ็ด นะคันเฮ็ดสีเสร็จแล้วจะขายอยู่170,000 180,000แต่ว่ามื้อนี้เอาเร็ว นะเอาเร็วนี่สีมันจะมีซีดๆแน่หลังคากระซีดฝากระโปรงกระซีดเพราะว่ารถมันจอดโดนครับบ่ค่อยได้ขับ นะยางใส่ได้ นะเดี๋ยวจะแบ่งปันให้พี่น้องในราคาถูกๆภายในสวยกระจกไฟฟ้า นะเบาะหนัง เลขไมล์ 130,000ภายในยังงามอยู่เลยมึงจิเหรอ อยู่ดิข้างหลังยังงามดิถุงพลาสติกข้างหลังเขายังบ่แกะเลย นะเจ้าของเก่าบ่ค่อยได้ขับครับ จอดทิมไว้เป็นปีเลยบ่ได้ขับเลย นะจอดทิมไว้เป็นปีครับไม่ได้ขับ แล้วไอ้เสียมเพิ่งจะไปเฮ็ดแอร์มานี่ นะเฮ็ดแอร์มาให้ไหมแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะรถรับประกันครับโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คเดิม บ่เฉียวบ่ชนบ่ตำ สีสันนี่บ่งามหรอกครับมันจะด้านๆเนี่ยบ่ค่อยงาม สีสันไอ้เสมตีให้ 40-50% บ่ค่อยงามปานใดนี่บอก บ่งามก็คือบ่งามเพราะว่ารถมันจอดทิ้งไว้ครับบ่ได้เซ็ตบ่ได้ล้าง แต่ว่าไลเนอร์นี่งาม ไลเนอร์บ่มีหูเจาะเลย นะ ขายจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ครับตัวนี้ผ่อนเดือนละ 3,000 แต่ว่าขี้ข้านจัด เดี๋ยวจะแบ่งตัดเงินสดให้พี่น้องเอาไปใช้งานแบบเร็วๆเลยเนี่ยเบื้องข้างหลังอ่ะ รถกระบะสวยงามบ่มีผุครับ นะ ต้องแก้กันว่าช่วงนี้รถเทิร์นเข้ามาหลาย นะไอ้เสียมเอาไปเฮ็ดสีบ่ทัน เมื่อนี้เดี๋ยวตัดออก ไปเลยให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเอาเอง จะได้ราคาถูกๆสวยงาม ภายในงามแห้งครับ แต่ว่าภายนอกมีแค่สีเนี่ยสีมันด้านสีไม่ค่อยงามแต่ว่าภายในสวยสะอาด แอร์เย็นเจี๊ยบเลย มาเบิ่งของเครื่องครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลภาษีเด้อมาเบิ่งภาษีเบิด16 มีนาคม 2569 คือเบิดปีหน้าพุ่นนะครับพี่น้อง ภาษีเบิดปีหน้า นี่สีมีแค่ด้านเนี่ย คันเฮ็ดสีเสร็จ ขาย170,000 180,000ได้เนี่ย แต่คันพี่น้องซื้อตอนยังบ่เฮ็ดสีซื้อตอนนี้ เอาไปในราคา 139,000 ถือกว่ากันหลายครับเครื่อง 2,500 ดีเซล สวยๆครับ แบตเตอรี่มันหัวเดี๋ยวพ่นสีกันสนิมให้ นะ บ่มีอย่างครับรถบ่มีอย่าง สวยๆกิ๊บๆเลย เอาราคาพิเศษ เอาไปในราคา 139,000 ก่อนทำสี ถ้าทำสีเสร็จแล้วขาย170,000 180,000นะ ใครเอารีบเลยนะตัดสดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถไปซื้อไอเสียมเองครับ ภาษีปี 69 แอร์เย็นเจี๊ยบ ขับทั้งไกลปกติ เพราะว่ารถขับมาจากกรุงเทพ รถขับมาจากกรุงเทพขับปกติเลยนะสนใจติดต่อเข้ามา ขายเงินสด เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสด โคตรสด โคตรสด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสดเลยวัยรุ่น